วิถีอีสาน มื้อนี้ขอเสนอคำว่าขั่วข้าวตอกแตก นี่รู้จักบ่ครับพี่น้องนี่ คือขั่วข้าวตอกแตกนะ หรือว่าเราสิเฮ็ดข้าวกระยาสารทนี่แหละ เราก็เอาข้าวสาร ข้าวเปียก
ใส่ดอก
ข้าวเปียก ข้าวเปียกมา ขั่วขั่วจั่งซี้ล่ะครับ ตามภาพ ขั่วแล้วแล้วมันก็สิ พอความร้อนมันได้ที่มันก็สิแตกเนาะ เริ่มแตกแล้ว แตกโบ๊ะแป๊ะโบ๊ะแป๊ะโบ๊ะแป๊ะแป๊ะ นี่ข้าวตอกแตก เอาขั่วไปทีนี้ แตกแล้ว โอ้ แตกสะมโนเด่นออกเบิดแล้ว เอาเนี่ย เอา กระด้งงุ้มไว้ อ๋อ อันนี้จั่งใดนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จั่งใดสิรู้ว่ามันแตกออกเบิด ฮะ เบิ่งเข้าติ
เศร้าเรียนตัว
มันเซาเด่น
มันแตกแล้ว
แสดงว่ามันแตกเบิดแล้ว แล้วกวดออก ปั๊บ ที่
มันสิมาหยัง
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นค่างานศพเนาะ
ไว้นี่ก็ เฮ็ด
สิมาได้
ปั๊บ ใส่ปั๊บ จับเวลาไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 9 30 ประมาณ30วิเริ่มเห็นแตกแล้ว พอแปะพอแปะแล้วขึ้นมา เริ่มแตกแล้วเริ่มแตกแล้ว ว้าว แตกสะมโน โอ้ยเหี่ยสะเต็ม ก็มีไก่นี่
อิ่ม
หุ่มเลยแม่นบ่
ไก่ไปใส่บุ
ขัวแล้วแล้วขัวแล้วทำการ นำการฮ้อนติ ฮ้อนเอาหยังเรียกกาก
เก็บกากก็บัดนี้
เก็บกากออกติ
เก็บกากกันตัว ที่เดียว
เดี๋ยวอันนี้อุปกรณ์อิหยังนี่
อัน
ฮอนฮอนฮอน
ห้างข้าวตอกแตก
แนวฮ้อน
อืม
อันตะแกรงตะแก้รง
โอ
แกง
เออ
เขาเอิ้น
ตะแกรงขมิ้น
เด้เอา นี่ได้มาแม่นบ่
ความแตกดีแล้วบัดนี้
โอ้
ไง
ยคุณกดแตกคุณแตกอย่างดีเลยว่ะ
ไฟดีมันแตกทั่วเลยมันแตกอยู่เด้ ไอ้คันไฟดีแตกทั่ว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 น่ะหมายความว่ามันแตกคันพวกแปะพวกแป้นบ่แตกเด้
อืม
นี่ไงนี่ข้านเก็บกากนี่ไงคือบ่ข้าวสารมาขัวพะนะ
<laughs> คือมันมาเหรอเนาะ
แกงเอ้ย เอาข้าวสารมาขัวเขาเอิ้น
ข้าวคั่วติ
ก็กัดเขาอันนั้นตัวนั้น เขาขัวมันบ่แตกดอก
จังว่าคือว่าที่ข้าน
ให้ว่ามันสิแตกเนาะ
อืม
วิธีเก็บกากเอานี่ไงคือบ่ข้าวสารมาขัวว่าซั่น
อืม ร่อนออกเลย
ตอนมันก็บ่ออกดอกมันต้องขยี้ขยี้มันอีกซั่น
ซั่วสิได้แม่นบ่
ก็สิได้กิน
อืม
ผู้อยู่เบื้องหลังนี่เฮียแขกเฮียแตนเด้น
เออ ผู้อยู่ เออ เอา
อยู่เบื้องหลัง
ผู้หนึ่งขัวเอาแบ่งหน้าที่กันคนละแผนก อันนี้แผนกขัวเอานี่ ขัวแตกแตก ขัวข้าวตอกแตกเอานี่เอานี่เอา โอ้
โอ้แตกอย่างดีเลยวะ
แตกอย่างดีว่ะ เออ
เออจังซี่ว่าใครแน่เนาะ
นี่จะใส่หลายหลายนี่จะใส่หลายหลายแตก
อืม
อันนั้นน่ะป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอยู่
พุ่น ผู้หนึ่งฮ้อน
คนทำแน่ว่าเป็นตะทำขัวแน่
ผู้ฮ้อนก็ฮ้อนเอา ผู้ขัวก็ขัว อันนี้แผนกฮ้อน กาก
มันบ่ออกเลย
อืม
มันดอกน้อย
อืม
คนบ่มาเลยดีบ่ได้กินได้แนวนี้
อืม
อยู่ฮอดปีใด
ดูหอนไหนหอนหันละ
ปีใดก็ขวดถ้าเขาตกแตก
อืม
ปีกายก็ขวดปีก้อนนั่นก็ขวด
เฮ็ดไปอย่าจม
แต่คือปีนี่ล่ะถ้าพัดเป็นคนมา
อย่าจมอืม
เป็นคนมาติ
อืม
บ่เคยว่าบ่ได้
สิได้บุญหลายๆตัว การนี่ล่ะแนวผ้าย่างขึ้นสวรรค์
เออเอา
อืม
มาเป็นสวรรค์ชั้นฟ้าติ
โอ้ยเก้าอี้อยู่ไสวะ
เก้าอี้อยู่ไส
เก้าอี้มานั่ง
งานนวมพุ่นแล้ว
น้ำเจ้านี่แม่เด้เจ้าก็เอาลงก็เป็นเด็ก
เออ
เก้าอี้ได้นั่น
เก้าอี้เด้นั่นน่ะเอาลงตัว
โอ้วางสั่น
อืม
โอ้ยแต่
ว่าแต่บ่เป็นเก้าอี้
ว่ามันขอนใหม่เนาะ
ขัวแล้วเรามาใส่ในนี่เรียบร้อย เสร็จสิ้นกระบวนการ
กาก
แล้วก็ไปเก็บกากอีก
เก็บกากอีกแล้ว ตอนสุดท้ายก็เก็บกาก
อืม
เก็บกากแล้วก็ไปชงของหวานใส่น้ำตาล ใส่ถั่วใส่งา
เอานี่ฮ้อนนี่ออกให้ยังนี่
ปัดเขารีบออกเขาเกียบ
อันนี้
เออ
ตัดเขารีบออก
ปัดออกอีกต่างหาก
ถ้าเขา
โอ้แผนกไผแผนกมัน อ๋อ ว่าน่ะ อ๋อ ว่าน่ะ